โลกถูกแบ่งแยกด้วยเผ่าพันธุ์ต่างๆ พวกมันแข็งแกร่งและไม่ยอมให้เผ่าพันธุ์ที่น่ารังเกียจอื่นรอดพ้นไปได้ ในเวลานั้นเผ่าพันธุ์มนุษย์เพิ่งเกิดขึ้น และมีขนาดเล็กและเปราะบางอย่างมาก และพวกเขาไม่สามารถต้านทานเผ่าพันธุ์อื่นๆที่มีอำนาจสูงได้ ในสายตาของเผ่าพันธุ์อื่นๆนั้น เผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นเพียงแค่เหยื่อ เผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่มีพรสวรรค์ตั้งแต่กำเนิด ซึ่งแตกต่างจากเผ่าพันธุ์อื่นๆ ยกเว้นคนจำนวนน้อยมากที่พระเจ้าชื่นชอบ และมีร่างกายศักดิ์สิทธิ์โดยกำเนิด มนุษย์ส่วนใหญ่นั้นไม่สามารถฝึกฝนได้ มันเป็นยุคที่มืดมนที่สุดสำหรับเผ่าพันธุ์มนุษย์ หลังจากกาลเวลาเนิ่นนานผ่านไปหลายพันปี เผ่าพันธุ์มนุษย์ได้พัฒนากายาศักดิ์สิทธิ์พิเศษต่างๆ ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเกิดขึ้นทีละคน ปราชญ์จึงได้เปิดทางในการต่อสู้เพื่อแย่งชิงที่อยู่อาศัยของเผ่าพันธุ์มนุษย์ขึ้น บรรพบุรุษของเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ต่อสู้กับสวรรค์และโลกด้วยชีวิตและเลือดเนื้อ พวกเขาเรียนรู้ที่จะยืมพลังของทุกสิ่งในธรรมชาติ และสร้างเส้นทางของศิลปะการต่อสู้ ซึ่งทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์มีโอกาสที่จะลุกขึ้นมาอีกครั้ง ค้นพบว่าโลกใบนี้มีพลังที่สามารถดูดซึมซับได้ด้วยวิธีพิเศษในร่างกาย จึงทำให้จิตใจสงบลง บุคคลที่สามารถสร้างเส้นทางศิลปะการต่อสู้ได้รับเกียรติจากคนรุ่นหลัง ในฐานะเทพเจ้าแห่งความว่างเปล่า นอกจากนี้พวกเขายังได้รับเกียรติในฐานะจักรพรรดิแห่งเทพอีกด้วย ในยุคบรรพกาลเป็นยุคที่รุ่งโรจน์ที่สุดสำหรับเผ่าพันธุ์มนุษย์ ในสมัยนั้นเราผู้ยิ่งใหญ่ต่างก็เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก พวกเขาเอาชนะทุกเผ่าพันธุ์และทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ลุกขึ้นจากเหยื่อกลายมาเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ชั้นนำของโลก หลังจากยุคบรรพกาลนั้นทวยเทพต่างก็หายตัวไป และเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ถดถอยลงจากจุดสูงสุด แต่โชคยังดีที่ซูอู่และสหายของเขานั้นยังคงรักษารากฐานของเผ่าพันธุ์มนุษย์เอาไว้ได้ ดังนั้นเผ่าพันธุ์มนุษย์จึงไม่ถูกทำลายโดยเผ่าพันธุ์อื่นๆ เผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นต่างตั้งตารอการปรากฏตัวของจักรพรรดิแห่งความว่างเปล่าคนต่อไป
เออ ตบให้กลิ้งแต่มันยังนิ่งอยู่ได้
เจ้ามัวงุนงงอะไรกันอยู่ ลงมือต่อสิ
บ้าบ้านะเขายังไม่ยอมแพ้อีกอย่างนั้นหรอ ร่างกายของชายผู้นี้ทำมาจากอะไรกัน ถ้าเป็นข้าคงตายไปหลายรอบแล้วชายผู้นี้นั้นเหมือนปีศาจจริงๆเลย
แท้จริงแล้วเขามีพรสวรรค์ด้านการป้องกันของซวนอูอยู่นี่เอง ดังนั้นในร่างกายของเขานั้นจึงแข็งแกร่งราวกับทองคำ
ไอ้หนูเจ้าอย่าเพิ่งได้ใจเกินไปหน่อยเลย วันนี้ข้าศิษย์อันดับหนึ่งของพระราชวังสวนเทียน จะเป็นคนเอาชนะเจ้าให้ได้ในวันนี้แหละ จบแค่นี้แหละ พระราชวังสวนเทียนไม่ต้อนรับเจ้า
เฮ้ย พี่ฮาว หยุดเดี๋ยวนี้ พวกเจ้ากำลังจะทำอะไรนะ่ะ ท่านเจ้าวังสวนเทียน ข้าเป็นสมาชิกของตระกูลหยาน ท่านต้องการที่จะห้ามข้าด้วยเช่นนั้นหรือ ถ้าเจ้าเข้าไปช่วยเขาตอนนี้ แสดงว่าเจ้ายอมรับความพ่ายแพ้ของเขาแล้ว เจ้าแน่ใจใช่ไหมว่าต้องการทำเช่นนี้ ยอมแพ้งั้นหรือ ไม่ พี่หาวไม่มีทางยอมรับความพ่ายแพ้ แต่ว่าพี่หาวจะยังยืนหยัดอยู่ต่อได้เช่นนั้นหรือ
ยังไงซะชัยชนะก็ต้องเป็นของเฉินหุย เขาสมควรที่จะได้เป็นที่หนึ่งในบรรดาศิษย์รุ่นใหม่ของพระราชวังสวนเทียน ข้าคิดว่าคราวนี้ต้องจัดการมันได้จริงๆแล้วละ เอาเลยลุยเลยจัดการมันเลย ท่านเจ้าวัง ตอนนี้ชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ได้ถูกตัดสินแล้ว ดังนั้นท่านได้โปรดประกาศด้วยเถิด
ข้าคิดว่าตอนนี้เขาไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไปแล้ว มันรุนแรงเกินไปจริงๆ ตอนนี้ข้าไม่รู้เลยว่าอาการของเขานั้นสาหัสแค่ไหน เดี๋ยวก่อน มันยังไม่จบ
หา
ข้าบอกว่ามันยังไม่จบ เจ้ายังไม่ได้ชนะข้าโดยสมบูรณ์ ตอนนี้ผมยังหาที่อัดเสียงดีๆไม่ได้นะครับ ซึ่งเสียงที่ได้ตอนนี้อาจจะดูก้องๆหน่อย
แต่บอกไว้ก่อนนะว่าข้าไม่ได้อยู่ในห้องน้ำ